อืม
กลางวันแสกๆจะให้ข้า คงไม่ได้ชอบข้าเขาแล้วหรอกนะ ข้าข้าข้าทำไม่ได้จริงๆข้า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 นึกข้อดีตัวเองไม่ออกข้อด้อยเต็มไปหมด ฟังนะนอนกัดฟันถีบผ้าห่มซักผ้าทำกับข้าวปะผ้าทำไม่เป็นเลยเล่นไพ่สิบตาก็แพ้รวดเก้าตา ข้านี่ช่างไม่เหมาะสมจะจะใช้ชีวิตด้วย หากหากว่าท่านกำลังหาคู่บำเรอข้าว่าท่านท่านออกออกไปหาดูที่เรียนอื่นดีกว่า
คู่บำเรอเหรอ ท่านข้าน่ะเหรอ
ผู้คุมตาเซียวผู้คุมตาเซียวเข้าใจผิดเข้าใจผิด เข้าใจผิดทั้งหมด ข้านึกอยู่แล้ว ผู้คุมตาเซียวท่านอุตส่าห์มาช่วยข้าจากอันตราย เป็นคนดี คนดีมากๆคนเลวไม่มีทางที่จะมีใบหน้ารูปงามอย่างท่านแน่นอนด้วยใบหน้าเช่นนี้จะทำเรื่องแบบนี้ได้เหรอไม่มีทางทวิน ใครปล่อยข่าวลือ ต่อไป อย่าให้พวกเขาเข้าเรือนเรานะ ฮะ ผู้คุมตาเซียว เอ่อบุญคุณที่ช่วยชีวิต ข้าไม่มีสิ่งตอบแทนตั้งแต่บัดนี้ เราคือพี่สาวน้องสาวกัน
พี่สาวน้องสาวเหรอ
ปากพล่อยไปหน่อย เป็นสหาย สหายที่ดี ยังไงก็เถอะ ต่อไปพวกเราคือคนกันเอง
ในเมื่อไท่เฟยเห็นว่าข้าเป็นคนกันเอง เช่นนั้นข้าบังอาจขอยืมสิ่งของจากไท่เฟยสักชิ้น
จะพูดเรื่องยืมทำไมกันถูกใจอะไรก็หยิบไปได้เลย เออ เออเออ ฮะ
ปิ่นอันนี้ ไม่เหมือนของที่มีอยู่ในวัง ไท่เฟยนำมาจากจวนปู้ใช่หรือไม่ ขอยืมไปก่อนนะ
ผู้คุมตราเซียว หากว่าท่านชอบก็เอาไปได้เลยท่านวางใจคนอย่างข้าไม่ใช่คนปากพล่อยไม่ปากโป้งแน่ หากว่าท่านถูกใจของอย่างอื่นก็หยิบไปได้เลยตามสบายทวิน หาของที่อยู่ในหีบของข้าแล้วเอามาให้ผู้คุมตาเซียวเอาไป
ของเหล่านั้นท่านเก็บเอาไว้เองเถอะ ถ้าให้คนอื่นรู้เข้าจะคิดว่าข้ามาปล้นท่านได้
ใช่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 ผู้คุมตาเซียวพูดถูกเงียบๆไว้ดีกว่าหากว่าท่านถูกใจสิ่งใดบอกข้าได้เลย ท่านไม่สะดวกแต่ข้าสะดวก